โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับทำยังไงถึงจะขึ้นเวลไวนะครับ อันนี้คือสูตรแบบไม่ถึงวันก็ขึ้นเวล 80 ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้คือผมเป็นพามพัทใช่ไหม ผมก็จะมี buff ของผมนะครับก็คือคูณ 2 นะครับ อันนี้ผมใช้เวลาไปแป๊บเดียวนะครับ ก็คือ 24 ชั่วโมงอะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเวล 81 ก็คือเนี่ยพามพัทได้ 2 ใช่ไหมครับ แต่ปกติเนี่ยเราจะสามารถดูคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อได้คูณ 2 ได้นะครับ แต่นี่พามพัทก็จะง่ายหน่อย เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ซื้อ แป๊บนะครับ ซื้อ buff อันนี้นะครับ ซื้อนะครับ 35 Ember ครับ Ember หาจากไหน สามารถกดเพื่อดูคลิปวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะ
กลับมาแล้วนะครับ
ได้นะครับก็คืออันนี้ดูเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ Ember มาใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็คือ ที่ผมได้ 3 เนี่ยเพราะผมเป็นพรามพัดนะครับ แต่ว่าพรามพัดเนี่ยขายถูกมากครับ เนี่ยมันลดราคานะครับ คือผมซื้อ 150 เอ้ย 125 แล้วทีนี้มันก็มาลดตอนผมซื้อเสร็จนะครับ <laughs> เหลือ 31 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ประมาณถึงวันที่ 16 มีนานะครับ โอเค นี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ อันนี้คือถ้าซื้อแล้วใช่ไหม สมมุติว่าตอนเนี้ยเราเป็นพามพัดแล้วได้คูณ2 หรือดูวิดีโอได้คูณ2แล้วใช่ไหม แล้วเราก็ซื้ออันนี้อีกครับ นี่ซื้ออันนี้ ตอนนี้เป็นคูณ4คูณ4 น่าจะคูณ4คูณ4แล้วผมเวลาเข้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวไปสาธิตในถ้ำให้ดูครับ ขอฆ่าตัวตายแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคูณ4วัวแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ครับ ตอนนี้เป็นคูณ6ครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเป็นคูณ6นะฮะ เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายเราตัดไปตอนฆ่าตัวตายเสร็จโอเคครับ ตอนนี้คือผมฆ่าตัวตายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเกิดที่ถ้ำซ้ายบนนะครับ ถ้ำซ้ายบนเนี่ยเป็นถ้ำที่ปั๊ม artifact ง่ายที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนาะ โอเค ตอนเริ่มเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ ท่านผู้ชมที่เล่นใหม่นะครับ ไปจับนกพาราโนดอนนะครับไอปากแหลมครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็บินมานะครับที่ บริเวณตรงนี้ครับ ซ้ายบนจะมีแหว่งอยู่ครับตรงนี้นะ นี่ให้ดู เห็นไหม เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอถ้ำนะครับ แล้วก็ คือเราซื้อ buff แล้วเราก็มีคูณ2ใช่ไหมคือ buff ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเลข6นะครับ ก็คือคูณ6เสร็จแล้วนะครับ ให้เราวิ่งเข้าถ้ำไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเกราะนะครับ ก็คือแนะนำให้ต้องมีดาบหรือว่ามีอะไรที่พอสู้พวกค้างคาวได้ แต่ค้างคาวไม่โหดครับ ผมขอใส่เสื้อก่อนเนาะ อันนี้เป็นเสื้อหนังที่ใช้ Ember ซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในบริเวณตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ ก็มันสามารถวางแล้วก็ดูได้นะครับว่าก่อเท่าไหร่ ถ้าไม่พอใจก็เก็บแล้วก็วางซ้ำนะครับ ก็จะได้ armor ที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะเสร็จแล้ว เราก็มาเข้าทำมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะบอกทางนะครับ เข้ามาปุ๊บเดินออกขวานะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินตรงมาเลย จะเจอทางขวาครับ นี่เจอทางขาวแล้วก็ฟันไปครับ มันไม่โหดครับ จะเว้นคนเล่นโหมดยากก็แนะนำให้เตรียมตัวมาดีๆนิดนึงครับ อันนี้ผมไม่รู้ ผมก็ลืมไปแล้วนะว่าผมเล่นโหมดอะไร น่าจะโหมด medium นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กระโดดไปเลยครับ กระโดดมาแล้วใช่ไหม ตรงนี้คนอาจจะตายเยอะนิดนึงกระโดดมาปุ๊บเดินมาเลี้ยวซ้ายนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็เจอพวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็ฟันไป ฟันไปฟันไป โอเคครับพอเราฟันเสร็จแล้วก็ตรงมา ทางซ้ายเนี่ยครับ เดี๋ยวข้ามก่อน โอเคเนี่ยเราก็เจอ artifact แล้วนะครับ ก็เราเก็บมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเดินกลับไปนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยชนะเนาะเสร็จแล้วเราก็เดินกลับไปนะครับ กลับไปที่เดิม ไม่ใช่ทางนี้นะครับ เดินกลับมานะครับก็คือเจอทางนั้นนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วก็มาซ้ายนะครับ ขวา ปุ๊บถึงแล้วนะครับ ก็ให้เรา กระโดดนะครับ โอเค เกมมัน save เหมือนจะรู้ว่ากูจะตาย <laughs> โอเค ครับ เราออกมาได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งตรงมาเลยครับ เจอทางออกนะครับ ปุ๊บ ฟึบ ถ้าออกมาถ้ามันมีภารกิจอยู่ขวาบนนะครับ ก็คือยังไม่เคยชนะ ปุ๊บ ถ้าเราเอา artifact ออกมาได้ มันก็จะมี XP ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เยอะมากนะครับ คือจากผมเวล50อะ ตอนนั้นผมน่าจะเป็นเวล60เลยนะครับ หรือ70ก็ไม่ค่อยแน่ใจ นะครับ มันให้เยอะมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลืม เอาใหม่ กูลืมได้ไงวะเนี่ย เอาใหม่นะครับ โอ้โห สวยจริงๆเลย แล้วเขาทำไปนะครับ อันนี้คืออย่าเพิ่งออกนะ เก็บ artifact แล้วอย่าเพิ่งออกนะครับ ให้ โอเคเดี๋ยว เพื่อให้มันคูณเยอะนะครับ โอเค เราออกมาใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ อย่าเพิ่งออกนะครับ ให้เราวิ่งกลับมานะครับ วิ่งกลับมาแล้วก็ ฟึบนะครับ ออกมาจากรูใช่ไหม เราเลี้ยวซ้ายครับ ปึ๊บ เข้ารูนี้ปั๊บ เราเดินตรงมาเลย โอเค อาจจะต้องสู้นิดนึง โอเค มีดผมดีนะครับ ก็คือได้จากภารกิจนะครับ มันมีให้ทำภารกิจฆ่า Thunderbird เนี่ยเราจะเจอ Explorer Note ใช่ไหมครับ ให้เราไปดูปุ๊บ ดูเสร็จ มันก็ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นคูณ 12 เลยนะครับ XP คูณ 12 นะฮะ เสร็จแล้วให้เราก็เดินกลับไปครับ เดินเดินกลับไป เดินกลับไป เสร็จแล้ว แล้วก็ออกจากถ้ำนะครับ ย้ำว่าตอนเก็บ artifact อย่าเพิ่งออกนะครับ ให้มาเก็บ Explorer Note ก่อนเนาะ ถ้าออกมันจะเสร็จภารกิจเราจะไม่ได้คูณนะครับ ให้ไปเก็บ Explorer Note ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็ออกปุ๊บ เราก็ได้ XP นะครับ ก็จะขึ้นเวลไปเลย ก็คือเวลคูณ 12อะครับ แล้วได้เป็นหมื่นนะครับ แล้วคือมันใช้แค่นิดเดียว ขึ้นหลายเวลแน่นอนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบเนี้ยทุกถ้ำนะครับ ทุกถ้ำจะมี Explorer Note อยู่นะครับ ไปทุกถ้ำก่อนออกให้เก็บ Explorer Note แล้วก็ซื้อ XP คูณ 2 แล้วก็ดูคลิปวิดีโอคูณ 2 ก็ได้หรือถ้าเป็นพาไม่ต้องดู เสร็จแล้วเนี่ยออกมามันก็จะได้ XP นะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่คุณเอา artifact ออกมาจากถ้ำนั้นได้นะครับ นะครับ ถ้ำก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับ อันนี้ถ้ำลาวานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถ้ำ เขาเรียกถ้ำอะไรอะ ถ้ำแมลงนะฮะ อันนี้ก็เป็นถ้ำพวกตะขาบนะครับ อันนี้จะเป็นถ้ำพิษ อันนี้ผมก็ชนะมาแล้วเหมือนกัน ถ้ำเยติผมก็เข้าไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆคือผมไปทุกถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสูตรการเข้าถ้ำแบบ ไม่เสียเลือดแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะสอนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
One, two, three, come on!